ต้องสร้างแหล่งอาหารให้ได้ก่อนครับ
อืม
เจอแล้วหนึ่งตัวครับ
เจอแล้วหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
นี่เป็นตัวเมียครับตัวนี้
อืมโอ้เดี๋ยวจับ
ไข่เต็มท้องครับ บางตัวก็ลงลึกครับบางตัวก็อยู่ตื้น
อืม
นี่ตัวนี้อยู่ลึกมากเลยครับเนี่ย
มีนับพันตัวเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดขุดนี่เจอเลยบริเวณฟาร์ม ตัวผู้ตัวเมีย น่าจะเป็นตัวเมียนะมั้ง
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อืม
ตัวเมีย
คางเหลือง
อึ่งปีเดียวก็จะประมาณนี้ครับ
ครับอืม
นี่ลูกมันนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้อายุประมาณ50 วันครับอันนี้เป็นลูกออสอึ่งครับผม
เป็นลูกออสอึ่ง
ครับ
ครับ กลางวันหาตัวยากเนาะ
ปกติมันคือว่าอึ่งจะใช้ชีวิตในดินเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ อันนี้จะลองขุดดู
ติดต้นไม้ เอาตรง
ตัวอึ่งกันนะครับ ของพี่น่าจะอยู่หลายพันตัวเนาะ
ครับผม
ตอนฝนตกนี่ร้องระงมระงำเลย
โอ้ร้องลั่นป่ามะขามเลยครับ
<laughs> ลั่นป่ามะขามเลย
ถ้าได้ออกมาตัวนึงก็โอ้โหพากันร้องยาวครับ
โอ้มันร้องเรียกกันเนาะ
ครับมันร้องเรียกกันครับตรงนี้จะ เหมือนว่าเป็นสัตว์สังคมครับ
ตัวผู้กับตัวเมียมันต่างกันยังไงครับ
ตัวผู้จะคางดำครับผม
คางดำ
ส่วนตัวเมียก็จะคางเหลืองครับคางเหลืองลายๆเดี๋ยวต้องเอาให้ดูครับ เนี่ยมันจะมีปวกนะครับเห็นไหม
อืม
ปวกเองธรรมชาติครับ
ครับ
ครับ
อ๋ออ๋อปวก
ครับคือถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องให้อาหารทุกวันเลยครับ
ครับ
เป็นเดือน2 เดือนก็อยู่ได้ครับ
อืมสร้างแหล่งอาหารไว้เนาะ
ใช่ครับต้องสร้างแหล่งอาหารให้ได้ก่อนครับ
อืม
เจอแล้วหนึ่งตัวครับ
เจอแล้วหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
นี่เป็นตัวเมียครับตัวนี้
ตัวเมีย
ครับ
คางจะเหลือง อ๋ออึ่งปากขวดเนาะ
ครับ
โอ้ครับครับ
ตัวเมียตัวนี้ก็จะเป็นไข่อ่อนๆอยู่ครับเนี่ย
ครับ
คือยังไม่ไข่ใหญ่ อันนี้จะเป็นอึ่งปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ปีนึงก็จะได้ประมาณตัวขนาดนี้แหละครับ
อืม คือมันก็ต่อรอบอะเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งอืม
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของอาหารด้วยครับ
ครับ อันนี้ไข่หรือเปล่าท้องป่องไม่ไข่
ยังไข่อ่อนๆอยู่ครับยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
ไข่อ่อน คืออึ่งนี่มันจะไข่ไปถึงจนถึงหน้าไหนแบบจนหมดฝนเลยหรือว่าไง
ครับแค่หมดฤดูฝนเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็จะไม่มีไข่แล้ว
ก็ไม่ไข่แล้วครับทีนี้จะไปรอไข่อีกทีก็จะฝนหน้าครับ
เก็ บตัวแล้วเนาะ อืม ก็ดินมันยังเย็นๆอยู่เนาะก็เลยลงไม่ลึกเท่าไหร่ อืม ไม่เจอ
เป็น ดินผสมขุยมะพร้าวครับ
อืม
ขุยมะพร้าวเนี่ยเอามาล่อปลวกครับโอ้นี่ตัวครับ
ครับตัวผู้ตัวเมีย น่าจะเป็นตัวเมียนะมั้ง
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อืม
ตัวเมีย
คางเหลือง
อึ่งปีเดียวก็จะประมาณนี้ครับ
ครับอืม โอ้ ตัวผู้น่าจะเล็กกว่านี้มั้ง
ครับก็แล้วแต่อายุครับผมแล้วแต่ช่วงอายุ
อืมอืม
มีเล็กมีใหญ่ครับ
ครับ ที่จริงก็ไม่อยากจะขุดหรอกเนาะ
ครับมันจะเสียระบบนิเวศครับแต่มาถึงแล้วก็ต้องขุดครับ
ขุดดูหน่อยนึง เดี๋ยวจะหาว่าเออไม่มีสักตัวเลย
ครับ
นั่นใช่ไหมไม่ใช่
บางตัวก็ลงลึกครับบางตัวก็อยู่ตื้น
อืม
นี่ตัวนี้อยู่ลึกมากครับ
มีนับพันตัวเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดขุดนี่เจอเลยบริเวณฟาร์ม
เจอรอบบริเวณเลยครับทุกมุมครับ
อืม ครับ อืม
ฝนเริ่มทิ้งช่วงนานครับอึ่งเริ่มลงลึกครับ
ครับ ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงในบ่อวงปูนเนี่ยคือเราเอาดินมาใส่จะได้ไหม
มันไม่ work ครับผม
ไม่ work
มันควบคุมความชื้นอากาศไม่ได้ครับ
โอ้ที่เขาเลี้ยงกันตายๆนี่คือมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณว่า อึ่งมันร้อนแล้วมันมุดลงดินไม่ได้
ไม่ได้ครับมันติดผ้ารองมั่งติด นี่เจอตัวนี้
ก้นปูนบ้าง
นี่มันจะมาทำเบ้าไว้ไงครับ
นี่ครับ อืมทำที่มันนะเนาะ
ครับ มาทำเบ้าแล้วก็จะรอพอปวกมุดลงไปเลยครับไปถึงเบ้าเนี่ย ก็จะเสร็จนี่ครับไอตัวนี้ก็จะกินอยู่ในดินครับ
เสร็จโจร
เสร็จโจรครับ
โอ
ต้รงไหนปวกเยอะ
อันนี้
อึ่งจะไปอยู่ตรงนั้นเยอะครับ
อืม เหตุผลที่ว่าสร้างแหล่งอาหารไว้อะเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ
เดี๋ยวเราออกมาดูครับ
อืม
ทำเบ้าไว้
ครับ อืมโอ้โห
จะมีโพรงเห็นไหมครับ
ครับ ก็ประมาณทำที่อยู่ของตัวมันเนี่ย
ครับ
เนาะโอ้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
นี่ตัวใหญ่ครับไข่เต็มท้องครับตัวนี้
ไข่เต็มท้องเลยถ้าเกิดฝนมานี่ออกมาเลย
ครับฝนมานี่ออกมาไข่ได้ครับ
อืมอืมโอ้เดี๋ยวจับ
ไข่เต็มท้องครับ
หงายใส่ฝ่ามือได้ไหม เอาอย่างนั้นแหละโอ้ดูแต่ท้องมัน ตัวเมีย
ตัวเมียครับ ส่วนมากตัวผู้จะลงลึกครับตัวผู้
ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวที่มันไข่ แล้วทีนี้ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกมันก็รอฝนตกครับ
เหรอ มันก็ต้องไปรอไข่ปีหน้าเหรอ
ไม่ครับจะไข่ปีนี้นะครับ
โอ
ถ้าฝ้นสุดท้ายตกแรงท่วมนี่จะออกมาทีเดียวไข่หมดเลยครับ
หมายถึงว่าเขาก็จะรู้ของเขาเอง
ครับไม่มีการไข่ค้างปีครับ
อืม
ขุดแค่หน่อยเดียวก็ได้แล้วครับ4 ตัว
กี่ตัวเนาะ
ครับเยอะมากครับ
บุหรี่ก็เจออีกแล้วมั้ง
เด็กก็จะเจออีกครับเพราะว่ามัน เป็นกึ่งธรรมชาติครับพี่ แต่ถ้านี่
ไหนครับ
นี่ครับเนี่ย
ก็จะอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
โอ้ปวกก็จะอยู่ล้อมๆเลย
ครับปวกก็จะมุดลงดินไปพอไปเจอเบ้าอึ่งก็จะกินอยู่ในดิน
นอนกิน
ครับคือเสือนอนกินครับ
พูดง่ายๆเลยคือนอนกินได้เลยโอ
เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ดู
้ อันนี้เราขุดแค่เวิ้งเดียวเนาะ
ครับ
เจอไป หลายตัวเลยนะ
นี่ไข่แน่นๆทุกตัวครับ สวยๆครับ
อึ่งแม่ไข่เลยเนาะ แต่ไว้ทำแม่พันธุ์เนาะ ครับ
สงสารครับ
สงสารมันถ้ามิน่ามันถึงมีกิโลแพงเนาะ
ครับ
เพราะวันสามารถไข่แล้วก็ออกลูกออกหลานได้เยอะหลายตัว
ครับ
แล้วก็มีน้อยด้วยเนาะ
ครับมีน้อย
ครับ
ถ้า ใครทำได้ก็ดีครับ
พอแล้ว มั้งเนาะ 5ตัวเน้นๆ
เวิ้งหน่อยเดียว
ต้องขุดตัวนี้ลงไปอีก
ถ้ากลางคืน
อ๋อต้อง เป็นไม้พายเนาะ ดินมันช่วยอยู่แล้ว เสียมมันไม่ได้ กระเบื้องนี่ต้องฝังลึก30 เซนเนาะ
ครับถ้าเป็นพื้นที่อ่อนก็30 ถึง 35แต่ของผมนี่จะเป็นพื้นที่หินลูกรังครับอาจจะ
อืม
บางทีอาจจะไม่ลึกถึงนั่น นี่ลูกมันนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน
อืม
ตัวเท่านี้ก็เริ่มมุดหากินในดินแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับ
ครับ
ตัวนี้อายุประมาณ50 วันครับ50 กว่าวัน
50 60เนาะ
ครับจะเป็นอึ่งชุดแรกครับ
อืม
ชุดแรกที่ ขึ้นแล้วปล่อยธรรมชาติ
ครับ
จะไม่ค่อยเห็นครับชุดนี้เพราะว่ามันเริ่มมุดลงดิน หมดครับจะหากินลึกครับพวกนี้
รุ่นแรกเนาะ
รุ่นแรกครับ โตมาก
ก็เกือบ2 เดือนนั่นแหละ50 วัน
นี่อยู่นี่ตัว
ไหนขอเข้าใจกัน ลองเอามือเขี่ยๆเลย เขี่ยเปิดปากเรื่อยๆทำเป้าไว้เนาะ
ทำเบ้าไว้ครับ ทำเบ้าแล้วก็ จะเก็บน้ำไว้ในท้องเยอะครับ
<laughs>
เอาไว้หน้าแล้งครับถ้าหน้าแล้งมันถ้าเกิด ดินแข็งเนื้ออากาศร้อนมันจะเยี่ยวออกแล้วก็จะมุดลงไปครับ
โอ้ครับครับ
วงจรชีวิตนะครับ
อืม โอ้ อย่างนี้เลย ตัวนี้ก็ตัวแม่อีกแล้วมั้ง
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เหรอ
โอ้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
อืม
ตัวผู้ส่วนมากจะชอบอยู่ลึกครับ
เป็นเบ้าเลย ที่อยู่ที่สระอาศัย เฮ้ยแล้วอย่างนี้เขาหายใจยังไงผมก็สงสัยนะ มันลงไปลึก
เนี่ย ครับมันจะมีเบ้ามันนะมันทำเบ้าไว้
เหรอ
พวกนี้มัน
หายใจในดินได้อะ
ครับ
เหมือนกับมันปิดหมดอากาศไม่มีเข้าแล้ว อืม อืม ไหนออกมาโชว์ตัวหน่อย ออกมาโชว์ตัวหน่อย ครับ
อันนี้ตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้เหรอ
ครับเดี๋ยวไปดูล้างน้ำดูนะครับ วิธีสังเกตก็ ดูที่ลายครับส่วนมากอึ่งตัวผู้นี่จะลายเยอะกว่าตัวเมียครับ
ลายเยอะกว่า
ครับแล้วก็ไปสังเกต
อืม
ตัว 100% ทีก็ที่คางครับใต้คาง
อืม
อันนี้อึ่งตัวเมียนะครับ อึ่งตัวเมียให้เราดูที่คางนะครับ คางจะเป็นสีเหลือง บางๆจุดบางๆนะครับ
อืมออกเหลืองๆหน่อยเนาะ
ครับเหลืองๆออกขาวบางๆมันจุด
ครับ
เล็กๆ
อืมตัวเมีย
ถ้าเป็นตัวผู้จะดูง่ายครับตัวผู้จะเป็นคอดำนะครับ เพราะตัวผู้จะมีถุงลมร้องครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นถุงลมครับเนี่ย
อ๋อ ครับ
ความแตกต่างกันครับ
อืม แล้วเวลาร้องนี่ตัวเมียร้องไหม
ตัวเมียไม่ค่อยร้องครับส่วนมากจะเป็นตัวผู้ร้องครับ
อ๋อครับ
ตัวผู้จะร้องเรียกตัวเมียไป
อืมอืม
นะครับ
ความแตกต่างเนาะเห็นได้ชัดเนาะ
เห็นได้ชัดว่าความแตกต่างครับ
อืม
มีลายหลายลายครับเดี๋ยวล้าง
ครับ แล้วอย่างนี้คือลูกอึ่งตัวเล็กๆที่เราขาย40 วันเนี่ย เราไม่สามารถแยกเพศได้ใช่ไหมครับ
ยังไม่สามารถแยกเพศได้ครับยังตัวเล็กอยู่ครับ
ก็ฆ่าไปเนาะ
ก็คือคะกันไปครับ
โอ้
ตามธรรมชาติเลยครับนี่
ครับ
สังเกตง่ายๆครับเนี่ย
อืม อืม
จะลายไม่เหมือนกันครับแต่สายพันธุ์เดียวกันครับ
ครับ โอ้ตัวผู้จะออกลายเยอะก่อนเนาะ
ครับ
อืม นี่ตัวผู้
ผู้
ส่วนตัวเมีย
ผู้ตัวเมีย
หรือสังเกตที่ท้องอีกทีนี้
แต่ 100% ก็ ดูที่คอครับ นี่ ลูกมัน เก็บ
อืม อืม เจอตัวหน่อย อึ่งปากขวดเหรอ ใช่ไหม
ครับมันแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันครับ
อืม
ทางเหนือทางลาวนี่จะเรียกอึ่งดำครับ
แล้วมันมี อีกหลายสายพันธุ์ไหม เหมือนกับเอ้อึ่งยางนี่คนละอย่างมั้ง
อึ่งยางก็คนละอย่างครับอึ่งยางจะเป็น ลายออกส้มๆครับอึ่งยาง
อ๋อครับแต่เขาไม่นิยมมั้ง
นิยมบางพื้นที่ครับแต่ว่าการทำราคาตลาดสู้อึ่งเผ้าอึ่งโกกเรานี่ไม่ได้ครับ
บางพื้นที่ อ๋อครับ
อย่างนี้จะทำราคาได้ดีกว่ากัน
อืม ครับผม โอเคปล่อยเลย ปล่อยนี่ปล่อยเขาจะมุดดินเองเหรอ หรือ
ครับเดี๋ยวดินกบไว้หน่อยครับ
กบไว้หน่อยเนาะ
เห็นก็หน่อยเดียวก็ได้หลายตัว ไปทางนู้น เริ่มจะหนีแล้ว
อืม
อึ่งจะถอยหลังลงดินนะครับอึ่ง
ครับ น่ะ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 จริงจริงเออจริงอย่างเขาว่าแหละน่ะน่ะน่ะถอยหลังลงดินอ้ามุดไปแล้ว
ครับ
<laughs>
หนีลงดินไวมาก
เอาแล้วมิดหัวแล้ว
เนี่ยตัวนี้ก็จะเริ่มถอยหนีแล้วครับ
อืมอืมเออมันถอยลงดินจริงๆไง
ครับ
อืม ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยนึกว่าเอาหัวมุดเอา
จะ ถอยหลังลงดินครับแล้วจะ มีน้ำอยู่ในท้องครับถ้าเจอดินแข็งนี่จะเยี่ยวออกแล้วก็พอดินแฉะก็จะถอยลงไปอีกครับ
อืม
สัญชาตญาณของมันนะครับ
ครับ มุดเรียบร้อยบางตัวก็ยังไม่มุด
โอ้ฝั่งนู้น
ต้นทุน ในการทำบ่อเนาะ ทำสถานที่เลี้ยงแหละตามฟาร์มล่ะใช้เยอะไหมประมาณเรา
ถ้าพื้นที่ไม่กว้างก็ไม่เยอะครับเพราะกระเบื้องนี้แผ่นละมือสองอยู่15 บาทถึง20 บาทครับ
15 บาทครับแล้วกระชัง
กัญชังก็ อยู่ที่เราจะสั่งต่อว่าจะเอากว้างเอายาวเท่าไหร่ มันตกอยู่เมตรหนึ่ง100 กว่าบาทครับ
แล้วก็สปริงเกอร์
ครับสปริงเกอร์ก็สปริงเกอร์ท่อ
สแลน
สแลนราคาก็มีขึ้นมีลงครับ
ประมาณหลักหมื่นได้ไหม
ถ้าทำพื้นที่2 งานก็หลักหมื่นขึ้นครับ
หลักหมื่นเนาะทำฟาร์มเลี้ยงอึ่งถ้าเกิดเลี้ยงในวงบ่อไม่แนะนำเนาะ
ครับ ไม่แนะนำครับไม่แนะนำให้เลี้ยงในพื้นที่แคบและในวงบ่อหรือว่ารองผ้าก็ไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำ
มันแนะนำให้เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติจะดีที่สุดครับ
ครับพออึ่งสามารถมุดลงดินได้
ใช่ครับ พอช่วงหน้าแล้งครับอึ่งจะต้องมุดลงลึกครับ
ครับ
ถ้าติดผ้าหรือติดอะไรอากาศเราไม่มีเวลามาดูแลทุกวันครับ
ตาย
ถ้าอากาศร้อนก็คือก็เหมือนอยู่ในเตาอบครับตายอยู่ในดิน
ครับ โอ้ เห็นบางคนเลี้ยงในบ่อก่ออิฐนี่แหละแต่ทีนี้เอาดินใส่ อาจจะเอาดินใส่ไม่เยอะ
ครับ มันควบคุมความชื้นผิวดินลำบากครับถ้าทำอย่างนั้น
ครับ
ไม่เหมือนกับ โล่งกว้างนะครับอย่างนี้ก็ ปลูกต้นไม้ไว้รอบครับพวกนี้
เนาะ
เอาไว้วัดความชื้นหน้าดินแล้วก็ความลึกของดินครับวัดความชื้น ถ้า หน้าแล้งถ้ามีต้นไม้เหี่ยวลงเยอะก็แสดงว่าความชื้นในดินเริ่มหมดครับ
ครับ
เราก็ต้องเปิดสปริงเกอร์ช่วยอีกทีนึง
เอาละ
ถ้าไม่เปิดช่วยก็เดี๋ยวอึ่งจะตายครับ
ครับผม โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ตี
ครับ
นะครับเนาะที่แนะนำวิธีการเลี้ยงและก็ข้อมูลในการเลี้ยงอึ่งมากๆนะครับ
ตีใหญ่ฟาร์มเพาะเลี้ยงอึ่งครับ
ตีใหญ่ฟาร์มเพาะเลี้ยงอึ่ง
ครับ
พิกัดหนองไผ่
ครับหนองไผ่ตำบลยางงามครับผม
จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลในการเลี้ยงอึ่งและก็วิธีการเลี้ยง นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม